ครับ อืม มาดูแนวทางของแมวน้อย มาดูแนวทางของแมวน้อยเป็นของวันที่ครับ ห้าหรือหกเนาะครับ แมวน้อยวันที่ห้าครับผมครับเด้อ อืมนี่นะครับ ของแมวน้อยวันที่ห้าครับ อืมชอบ ก็จัดครับเสี่ยงดวงกับแมวครับ เขาดีนะครับเลขแมวหน่อยครับ อืมเขาคักเขาเนี่ยครับเลขแมวหน่อย เขาให้ก็นั่นครับ เมื่อคืนนี้ก็ จัดไปสามรอบสี่รอบครับ ของแมวน้อยครับอุ้ยครับนะ วันที่ห้าทับสี่ทับหกเจ็ดครับ เออ แมวน้อย ครับ วันที่ห้ามีเล่าวพัฒนานั่นนะครับด้วยโอ้โหครับงามงามงามครับ ชุดนี้ครับชุดนี้สวยมากครับ มีเล่าวพัฒนานะครับ อ่าชุดนี้มีเล่าวพัฒนานะครับอ้าว มกวนพ่อยังครับ <laughs> อืม วันที่ห้าทับสี่ทับหกเจ็ดแนวทางของน้องแมวอย่าเรียนน้องพ่อโอ้ยเอาเรียนซะ นี่ครับมีแนวทางของน้องแมวอีกด้วยครับ จับให้แล้วครับ น้องแมว เออน้องอ่ะ บุญรอดครับให้ตั้งชื่อว่าให้บุญรอดครับ บุญรอดอีหลีครับหมากัดเล่านะครับเนาะ อืม น้องนุ่งสามตัวนี่ เสียชีวิตเบิดครับเหลือแต่บุญรอดบ่ได้เสียชีวิตมันเลยอุ้มมานํครับ อุ้มอาบเลือดอาบหยังมามารักษาเอาครับเดี๋ยวนี้กำลังจะหายครับกำลังหาวครับเดี๋ยวนี้ครับ เออครับ เอาใส่ยามมากครับ ญาติโยมเพิ่นได้ว่าสีหยังออกจากยามจะคู่อันที่โอ้ยอย่าถามดอกว่าซั่นดอก แต่เพียงแค่ หมากัดแมวครับ <laughs> เออครับโอ้ดีตวนตาครับเดี๋ยวนี้กำลังช่วงกำลังเศร้าแล้วครับเอานี่ครับเพิ่นให้โชคมาแล้วหามือซ้อนครับ อืมเพิ่นให้โชคมาแล้วหามือซ้อนครับ น้องแมวตัวนี้ครับ เออสองแปดศูนย์แปดศูนย์แปดสองสองศูนย์ สองสามครับอืมเอาน้องแมวครับอ่าออกจากน้องแมวครับอันนี้ครับ น้องแมวสดๆร้อนๆมานะครับ อืม น้องแมวสดๆร้อนๆมาแล้วครับบาดนี้มาดูนี่ครับอ่ามาดูนี่ มันเป็นน้องแมวครับบาดมาดูของวันที่ห้าครับ มันที่เขามันที่มีไก่เคียงกับน้องแมว <laughs> ของวันที่ห้า อ่านี่แหละครับโอ้ยวันที่ห้าก็มีล่าวัฒนาครับ นี่อาจารย์ ก่อนมือเลขสิออกเลขเลขล่าวัฒนาสิออกอาจารย์ นิมิตฝันว่าไปเลี้ยงควายครับ ไปเลี้ยงควายไปไกล ไก่จักไปเลี้ยงไสแหน่เลี้ยงควายก็ได้ครับ เออ ไปเลี้ยงไก่อีหลีครับ ไปเลี้ยงควายครับไปเลี้ยงอยู่ไกลๆพุ่นครับอืม บาดนี้ครับ บาดนี่ ไปเลี้ยงควายจั่งใดเฮ้ยไปเลี้ยงอยู่ไกลทางแน่นะครับ ผมว่า ฮอดบ่ายมาหากบหาเขียดไปคือสมัยเก่าล่ะครับเปิดกบน้ำพุมน้ำฟังบวกฟังหยังไปครับ เออกบอิหยังก็ได้หลายหลายครับบัดนี้ไปสิบ่ายๆมาเร็วควายไปผูกครับไปเอาบัดนี้ อืมส่วนกันไปหาเก็บเห็ดอีกครับบัดนี้ เอาไปหาเก็บเห็ดว่าซั่นครับความฝันนะครับ ไปหาเก็บเห็ดไส ก็บ่มีครับย่างไปน้ำโคกน้ำดงน้ำปลาน้ำทางไปไกลครับ ไปบัดนี้ก็ได้ไปไปครับไปไปพ้อเนื้องัวครับไปพ้อเนื้องัวเกาะ จุบักนี้ครับเนื้องัวจุบักใหญ่นึงครับ เออกองจูนพูนครับเพื่อผู้ใดมาเฮ็ดเนื้อเหือใส่นี่เนาะบัดนี้ครับ เออเดี๋ยวหน้าเลี้ยวหลังมันไกลบ้านไกลเมืองบ่มีเจ้าของมันเหี่ยอยู่กลางทางครับ เอาใส่ถุงผ้ายนะครับ ใส่ถุงผ้ายย่างนะครับย่างไปครับ เอาดิครับเนื้อ อืมเอาบาดนี้เอาใส่ถุงผ้ายย่างไปครับบาดนี้ไปพ้อไข่เห็ดละโงกไข่หนึ่งไข่ซ้ำกำปั้นครับ มองง่ายๆซะว่าไข่ห่านครับ <laughs> อืมไข่เห็ดละโงกไข่นั่นซ้ำไข่ห่านครับไปพ้ออยู่ในป่านะครับ เออได้ไข่เดียวครับได้ไข่เดียวกับเนื้อถุงผ้ายนึงครับเบิ่งดูครับ ตั้งใจไปเก็บเห็ดได้ไข่เห็ดละโงก <laughs> อืมเป็นจังไดครับเออ ได้ไข่เห็ดละโงกกับเนื้อนะครับ ตั้งใจไปเก็บละโงกเก็บเห็ดละโงกนี่ได้ได้เนื้อครับเนื้อถุงผ้ายนึงกับไข่เห็ดละโงกไข่หนึ่งครับ บาดหัวอาจารย์แล้วเพิ่นว่าบัด เอ๊ะมันคือว่าโอ้ บัดเลข ลาวพัฒนาเลขว่าเข้าบนล่างครับ เก้าหนึ่งกับเก้าห้านะครับเนาะมือขึ้นว่านนี่ครับมือขึ้นว่านนี่ครับ เออเข้าบนล่างเลยครับโอ้ยบ่ได้แอมบ่ได้แปรทั้งใดครับเข้าอย่างเดียว เข้าบนล่างครับ อืมบาดมา เข้าบนล่างครับนะครับความฝันครับ อาจารย์รู้จักอยู่ว่าก็เลยง่ายอาจารย์ถือว่าเขาเป็นเพราะอะไรครับ เป็นเพราะว่าอาจารย์ฝันว่าเทวดาสิเอาทองให้ แต่ว่าอาจารย์ตื่นก่อนอาจารย์บ่ได้ครับ บาดเขาสิเขาเจ้าฝันว่าเขาเจ้าสิลงไปเอาปลามาให้แต่ผู้ผู้หญิงผู้งามไปเก็บปลาสิเอาปลาขึ้นมาให้ ก็บ่ได้ครับก็บ่ได้ปลาก็บ่ได้ครับ เพราะว่า ตื่นก่อนครับนี่แหละครับวันหนึ่งหันเหตุว่าตื่นก่อนครับท้องก็บ่ได้ตื่นก่อน ปลาก็บ่ได้ครับ ตื่นก่อนพุ่นนะ นี่นะครับ มันเลยตื่นก่อนเบิดมันเลยบ่ได้จักอย่างครับ อือมันเลยตื่นก่อนเบิดเลยบ่ได้จักอย่างครับบาดนี้ นี่ใจก็เลยว่าออกครับ อาจารย์ปล่อยไป สอง หนึ่งสองนะครับเนาะสองหนึ่งสองมันออก มันมาออกถูกไหมครับ ออก เลขหน้า สองครั้งสองสองหนึ่งเบิ้งดูล่ะครับ เออมันมาออกสองสองหนึ่งเลขหน้านะครับ โอ้ยครับ ขึ้นมาออกพี่ครับนอกจากว่าบ่ได้ท่องนะครับ เอามื้อนี้วันที่ห้า วันที่ห้าครับวันที่ห้าทับ สี่ทับหกเจ็ดลาวสตาร์ฮานอยมรมลาวสามัคคีลาววัฒนาครับ สี่ห้าสามสี่ห้าสามห้าสาม ห้าสี่ห้า สี่สามครับเหมือนครับเหมือนกันนะครับเด้อ นี่นะครับวันที่วันที่ห้าครับ แปดห้าเจ็ดห้าอืมแปดห้าเจ็ดห้านะครับ นี่เนี่ยครับ แปดห้าเจ็ดห้าอย่าลืมนะครับวันที่ห้าครับเอา มาจูจีกันวันที่หกบาทนะครับวันที่ห้าเบิ่ง ผ่านไปแล้วครับมาเบิ่งวันที่หกหน่อยครับเบิ่งนิดๆหน่อยๆไปนะครับย้อนไปย้อนมาครับไปกลับมานี่ครับ เออ นี่ครับเอา นี่ครับ อืมวันที่หก วันที่หกทับสี่ทับหก เกียรติลาวสตาร์ฮานอยรวมลาวสามัคคี น้อยพัฒนาครับน้อยพัฒนาครับหกหกสามหกสามหกหกครับ อืม หกหกสามหกสาม หกหกครับ ครับนะครับเด้อ อืม อาจารย์ก็มักอยู่ครับมักเอาเกรดหาใส่ครับ โอ้ยยังไงก็เอาเกรดหาใส่ให้เลยนะครับเด้อ อืม มันเลขบ่เกินกันวะครับอืมมันมีข้างละสามตัวเนาะ แต่ว่าสิบ่เขียนดอกครับ เอาเก้าสามหกแปดเจ็ดแปดครับ นี่นะครับช่วยทำบุญซื้อน้ำมันโซล่าใส่เครื่องปั่นไฟเนเดอร์ครับเด้อ <laughs> นี่ครับสู่ผู้สู่คนครับโยมพ่อโยมแม่ได้มากก็ต้องเฮ็ดบุญเฮ็ดทาน เป็นบุญเป็นกุศลนั่นแหละครับหลายหลายครับ เอานี่นะครับ วันที่หก เอาเราเรากลับย้อนขึ้นมาดูเบิ้ง อ่านี่นะครับวันที่ห้าครับ มาย้อนดูวันที่ห้าครับนี่เดี๋ยวนะ วันที่ห้าของน้องแมวด้วยครับนี่ของน้องแมวต่างหากครับ บ่ได้มักผู้นั้นครับบ่ได้มักผู้ใด อันอยากได้ของน้องแมวของน้องแมวต่างหากครับอืม เนาะผมว่า วันที่สี่ครับวันที่สี่นี่ผมก็มักเลยครับ วันที่สี่ก็ชอบเกียรติห้าอยู่ครับวันที่สี่ครับอืม เห็นเบิ้งวันที่สี่ได้เบิ้งมาแล้วครับแล้วก็ออกให้เบิ้งวันที่ห้าที่หกนี่นะครับ อืมครับชอบก็จัดสอบก็จัดขัดก็ผ่านมาได้ว่ากันครับที่ห้าที่หกเนาะ อืมบอกเลยครับเด้อ น้องแมวครับ สองแปด สองแปดศูนย์แปดศูนย์สองแปด สองศูนย์ครับน้องแมวอย่าลืมนะครับ ศูนย์สาม ครับนี่นะครับผมว่าอยากให้เกียรติหาใช่ครับมันมี เออ สองสามคือเสี่ยวสี่สามเออสี่มันมีสองสามครับมันต้องภาคตัวหนึ่งออกครับ เออสองมันหลายมันต้องภาคตัวหนึ่งออก กาตัวหนึ่งออกครับเอา สี่ใส่ครับสี่สามครับห้า กาตัวนึงออกครับเอาสี่สามใส่ครับเอาเอา นี่นะครับ กาศูนย์ออกตัวนึงครับ มันหลายตัวครับกาศูนย์ออกเลขสี่ใส่ครับ นี่ครับเอาเลขสี่ข้างหน้าครับสี่สามครับบาทเอาเป็นไงก็มันเป็นครับนี่ครับเอา อ่าเรียกลุงเขียนเอานี่ครับเอาสี่สามใส่น้ำครับบาทเอาเอาไม้ครับเอาไม้กาเลขศูนย์ออกเอาสี่สามใส่ครับ เออเรื่องมาครับเด็กแมวหน่อยครับเอาสี่สามใส่กาเลขศูนย์ออกเนาะครับเนาะ เออนี่เอามาเบิ้งวันนี้ครับแนวทางวันที่ห้าอื่นครับเอา นี่นะครับใหม่ๆสดๆร้อนๆมาแล้วครับแนวทางวันที่ห้านะครับเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับ ขออนุโมทนาโยมพ่อโยมแม่ทำบุญด้วยนะครับทุกคนทุกคนเนาะ อนุโมทนาบุญน้ำกันสู้ผู้สู้คน